ขายกับปอมขึ้นถนนขึ้นสวนพวกอะ
เอาถ่ายหรือยัง
โอ้
เก็บบนหลายหรอ
ได้แล้วไปเก็บผักบุ้งขาย
เก็บผักบุ้งขายได้กี่บาทได้แปดบาท
แปดบาท โลนึง มานะ
มึงต้องขายแล้วอ้วนบอกว่าถ้าพ่อเอาไปขายแปดบาทหนูให้พ่อยี่สิบบาท
มันมาขึ้นสวนพวกอะ
ของเราหลวมมันน่ะ
เออ
ไม่ต้องกลัวมันขึ้นส่วนหรอกเพราะมันต้องไปเก็บให้เหนื่อยหรอกค้าน้ำมันรถที่พ่อไปให้เข้ามันก็ไม่คุ้มแล้ว
อ้วนถ่ายไปถ่ายกล้องมั่งอ้วนถ่ายไปถ่ายกล้องมั่งเออหมุนหมุนไป ถ่ายแต่พ่อพ่อเขาไม่ค่อยนั่น
รู้ก็เพราะ
เนี่ยหยาเห็นนั่นรถน่ะ
รู้ก็เพราะหน้าตาคล้ายกันเนี่ยไปถ่ายงดห้วยออกงดนานี่ <laughs> ออกมาไล่งดเลยนู้นไม่เคยได้เล่นเลย
ขอมันออกเถอะ
ของเราก็หลวมมัน
ซื้อมาทะเบียนรถตัวเองนั่นน่ะ
ซื้อหวยหลายแล้ว ฮะ
มันออกไปซ้ำแล้วซ้ำงวดแล้วซ้ำตัว
กล้องก็เป็นโจรแล้ว ไอ้กล้องมันไอ้กล้องไอ้บอลมันไปนานแล้วเหรอมันไปทำอะไรมันไปทำอะไรนะวัน
อ่ะมันบอกว่าพี่ทำงานกันไปก่อนนะเดี๋ยวหาก่อน ปล่อยมันเถอะ
เออ กลับมาคือปีแยงคงเลยบอกมัน
หนูบอกกับมันแล้วว่าได้ปลาพี่เทปูนนี่เองต้องเอามาแบ่งพี่มั้งนะ เองจะไปค่ายไม่ได้นะ
เออว่าขายไม่ได้ไม่ต้องมา
<laughs> บอกว่าพี่ทำงานเองปลาเองต้องเอามาแบ่งพี่ด้วย
แล้วพวกกุญแจมา
เจซื้อ
ของเปิ้ลก็รวมนะ
เจซื้อ
มันหลวมอะไรหน่อย มันลงคลองอยู่
วันนี้พอหยุดการเที่ยวก่อนเลย
ไปได้อยู่
ได้
ไอ้นี่เฉยๆอืมไม่หักหรอก
ก็ทำมันนี่ได้หรอ
หยุดก่อน
ของเราก็ของเราก็หลวมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปไอ้นี่เอาเครื่องมือมาไข่ก่อน มาเพียบ
แกจะไปไหนแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปบอกแกทำไม่ได้รถอ่ะมันเป็นอย่างรถ
น็อตมันร่วมน็อตมันจะรูด
วัด
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะขี่ลงคลองไปไง
เออ
มันเวียงออก
แล้วก็จะเป็น
ถ้าตัวละตัวนี้รู้แหละ เวียงลงคลองเลย
เอาออกอย่างก็ได้ละอ้วนเอาออกซะก็ได้นะรถทำไมมันเอาออกไม่ได้เหรอ
เพราะเขาขี่อย่างเงี้ยดีแล้วเวลาแก้เมาอะมันจะได้มีตัวท่วงถ้าปล่อยเป็นรถเครื่องมาเลยมันไม่มีตัวท่วง
เวลาเราไปขายมันสบาย
เวลาแก้เอาอะไรไปค่ายมันก็ใส่ซาเล้งไปสบายถ้าแก้เอาแต่รถเครื่องไปอะเวลาแก้เมามันแบบ มันขี่ลำบาก
อาหันไปทางมอเตอร์ไซค์ดิมันทำไมมอเตอร์ไซค์มันหาเหล็กมาออกใหม่ไม่ได้เหรอ
ออกไปแล้ว
ออกแล้วออกวันนั้นก็ออกทางคันเลขมันบางเลขมันไม่เหมือนของนู่นไงเลขมันบาง
แล้วตอนนี้จะทำยังไง
ออกไม่อยู่
มันเป็นอะไรอย่างรถปะเนี่ย
นู่นไปถ่ายตรงน็อตนู่นน็อตมันหลวมตัวเดียว ตัวขาว
มึงก็ไปซื้อน็อตมาใส่ให้มันเนี่ยบอกก็
เออเอากุญแจมาไขเฉยกุญแจมันอยู่บ้าน
อ๋อ
แจมัน
น็อตมอเตอร์ไซค์เหรอมันหลวม
ถ่ายนี่ดิ
อืมไหน
นี่ฝั่งนี้ เห็นหัวนะ
กุญแจมันอยู่บ้าน
เห็นหัวน็อตปะ
นี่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 
กล้องอ้วนไหม
เนี่ยตรงเนี้ย นี่เห็นป่ะเห็นน็อตไหมนี่
เออมันก็เป็นแต่ตรงนั้นแหละ
อืมเพราะว่าน็อตมันอยู่บ้านมันก็เลย นูขี้เกียจกลับไปเอา ที่แม่สอดนู่น
เออทำงาน เออพรุ่งนี้ค่อยทำบอกพ่ออ้วน
มันถูกป่ะ
อืม บอกแล้วแกได้ยินแล้ว
โอเค
แค่นี้ก่อนอาหนูทำงานก่อน
โอเค เออแค่นี้แหละส่งคลิปมา
เพราะ สวัสดี เอฟ ซี นะที่
<laughs> จะวางได้ <laughs> มุจะวางเลย
อ้าว เอฟ ซี คิดถึงพอนี่
ฮะ
เออ อ่ะพอคิดถึง เอฟ ซี ป่ะดิ
หืม
คิดถึงไหม
เอา เปล่าไปเลย
คิดถึง เอฟ ซี
<laughs> อืม